สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกับสวัสดีค่ะมาค่ะแม่หมอจะมาในหัวข้อกายหยาบของคุณ ใครคือผู้ดูแลให้คุณปลอดภัยทั้งยามหลับและยามตื่น กายหยาบนั่นก็หมายถึงร่างกายของคุณนะคะใครที่ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งยามหลับและยามตื่นก่อนอื่นแม่หมอขอดูคุณก่อนนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างพลังงานแล้วก็ธาตุ ทำไมต้องพลังงานแล้วก็ธาตุเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าช่วงนี้ธาตุพลังงานของคุณโอเคไหม โอ้ ให้พิเทส พลังงาน ธาตุของคุณนะคะธาตุของคุณอยู่ในช่วงที่ เกี่ยวข้องกับพลังงาน พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะเป็นพลังงานที่ขมักเขม้นมาก คุณต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างไหมคุณมีการที่จะเรียนรู้ศึกษาบางอย่างหรืออาจจะเรียนรู้ศึกษาในศาสตร์ของการทำนายทายทักหรือเรียนรู้การหรือคุณกำลังขมักเขม้นในเรื่องข่าวสารบ้านเมืองหรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ หรือเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเหมือนอย่างที่ในคำทำนายบอกมาไหมช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นช่วงที่ อยากรู้ความเป็นจริงอยากรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นพลังงานที่มีคำถามว่าสิ่งที่ทำนายทายทักสิ่งที่เข้ามาสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเหมือนอย่างที่ใครหลายๆคนได้พูดถึงได้กล่าวถึงใน สถานการณ์โลกวันนี้ที่เป็นไหมเพราะขึ้น The High Priestess แล้วก็ขึ้นไพ่ทำนายสองใบแล้วก็ตามด้วยมายาแล้วก็ตามด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะรู้เหตุการณ์ว่าสิ่งที่ทำนายมาเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นอย่างที่คำทำนายพูดหรือจะเป็นเพียงแค่คำพูดหรือจะเป็นเพียงคำแค่เดาเหตุการณ์สถานการณ์หรือจะเป็นคำเป็นเพียงแค่คำพูดที่ หาผลประโยชน์ในทางด้านนี้มีอารมณ์หลากหลายแต่ที่แน่ๆของคุณมีการ ยึดติด มีการยึดติด มีการเฝ้ามอง มีการดู มีการคิดพิจารณา มีการตัดสิน สิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณนะคะ อยากจะให้สถานการณ์หรืออยากจะให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ให้คุณนะคะได้รู้คำตอบของอนาคต ได้รู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้รับมือเพื่อที่จะได้วางแผนกับชีวิต หรือเพื่อที่จะได้รับรู้ถึงสถานการณ์ว่าคุณจะไปในทิศทางไหน สถานการณ์โลกจะเป็นแบบไหน การลงทุนหรือสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็น คุณจะอยู่แบบไหนในสถานการณ์นี้ควรจะเตรียมตัว ควรจะหยิบยื่น ควรจะทำอะไร เป็นพลังงานที่ส่องมองทั่วโลกเลยค่ะ มองสถานการณ์ทั่วโลก มีการคิดการตัดสินใจ มีการรับฟังข่าวสาร มีการเฝ้าดูสถานการณ์ มีการ พูดคุยสื่อสารพบปะกับผู้คน ไม่งั้นคุณก็ทำงานเกี่ยวกับนักอ่านข่าวหรือเกี่ยวกับการสื่อสาร หรือคุณอาจจะเป็น คนที่ไปทำงาน เกี่ยวกับการสื่อสารต้องติดตามข่าวสถานการณ์นั้นเพื่อชี้แจงบอกเหตุการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่ขึ้นอยู่กับคุณนั่นก็หมายถึงมีการส่องมีการมองมีการดูทางอินเทอร์เน็ตมีการสื่อสารแล้วมีเหตุการณ์ที่ฉับพลันมีเรื่องที่ทำให้คุณนะคะต้องคิดต้องนึกถึงหลายๆหัวข้อหรือในในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทุกวันนี้นะคะโอ้โหพลังงานของคุณอยู่ในช่วงที่อยากจะรู้ความเป็นไปของบ้านเมืองอยากจะรู้ความเป็นไปในสิ่งที่คุณอยู่ในสถานที่ที่คุณอยู่ในบริบทที่คุณอยู่ว่าจะไปในทิศทางไหนจะเป็นเหมือนอย่างที่คำทำนายไหมจะเป็นเหมือนอย่างที่โชคชะตากำหนดไหมคือหลากหลายมากค่ะหลากหลายพ่อไพ่นะคะเป็นไพ่ที่ใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณหรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่รู้ละค่ะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นไปในทิศทางไหนแต่ก็อยากรู้แบบให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากให้รู้แบบคือไม่คาดการอยากให้เป็นไปตามที่อะไรจะเกิดจะได้เตรียมตัวทันนี่แหละค่ะเพราะว่าไม่อยากผิดพลาดในอดีตในอดีตอาจจะเคยประมาทหรืออาจจะเคยผิดหวังอะไรในหลายๆอย่างมาแล้วอยากจะให้ตอนนี้นะตัวเองได้เตรียมตัวรับกับสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเพื่อคนในครอบครัว นี่คือบริบทพลังงานที่วุ่นวายอยู่กับตัวเองวุ่นวายอยู่กับคุณนะคะที่คุณคิด ที่คุณกำลังจับจ้องดูสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างซึ่งทำให้คุณนะคะยึดติดอยู่ว่าจะไปในทิศทางไหนคุณจะตัดสินใจอย่างไร กับอนาคตกับชีวิตกับความเป็นอยู่ของคุณนี่แหละค่ะแล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยแล้วกันนะคะว่า กายหยาบของคุณนะคะ ใครคือผู้ ปกป้องคุ้มครองทั้งยามหลับและยามตื่นนะคะ โอ้โห อุ้ยขึ้นมาอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆ <laughs> แม่หมอ อย่าเพิ่งรำคาญเสียงแม่หมอหูนะคะ เพราะว่า พลังงานไพ่คือ แม่นยำจริงๆค่ะ แม่หมอพูดเลยว่าแม่นยำจริงๆ ไพ่มีตั้งสามสิบสอง สามสิบแปดใบ แต่ทำไมออกมาซ้ำใบเดิมทั้งที่เราก็สับ นั่นไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ ขึ้นมาเหมือนเดิม โอ้โห my god แม่หมอก็จะได้ระวังตัวไว้เช่นเดียวกันนะเนี่ย โอ้โห หัวข้อนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วล่ะค่ะ เป็นสถานการณ์ที่กายหยาบของ คุณนะคะ ใครคือผู้ดูแล ให้ทั้งให้ปลอดภัยทั้งยามหลับและยามตื่นนะคะ สิ่งที่คุณให้ความเคารพนับถือนั่นก็คือ แต่ละศาสนาแล้วแต่ว่าคุณจะปกป้องแล้วแต่คุณจะมีความศรัทธาในศาสนาไหนๆนะคะ ศาสนานั้นๆล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธนั่นก็หมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่คุณให้ความเคารพกราบไหว้เพราะขึ้นซองใบเลยแม่หมอนี่ก็คือแบบตะลึงชะจะงังสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านคอยปกป้องคุ้มครองคุณทั้งยามหลับและยามตื่นนะคะ กายหยาบเพื่อที่จะไม่ให้ใครนะคะ เข้ามายุ่งวุ่นวายนะคะ ในยามที่คุณหลับไหลนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ท่านปกป้องคุณจากเรื่องอะไร ท่านปกป้องคุณจากเรื่องที่คุณกำลังเป็นกังวลอยู่ตอนนี้ สถานการณ์โลก สถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะคะ เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในอดีต เคยมีคนเดินจาก เคยมีการเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใน อดีตเกี่ยวกับโลกของเรานี่แหละค่ะ เกี่ยวกับโลก แล้วที่สำคัญนะคะ ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะมากับสัตว์ด้วยนะคะ กับสัตว์กับคนนี่แหละค่ะ กับสัตว์กับคนแล้วที่สำคัญกับธรรมชาติค่ะ จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นในอดีต จะเกิดขึ้นแบบฉับพลัน เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปกป้องคุ้มครองกายหยาบของคุณในยามที่คุณหลับนอน ท่านก็คอยดูแลคุณทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นก็คือครูบาอาจารย์ แล้วก็ ศาสนาหรือครูบาอาจารย์ที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะแม่หมอไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณน่ะบูชาอะไรหรือคุณให้ความเคารพนับถือสิ่งไหนแต่ที่แน่ๆน่ะสิ่งที่คุณให้ความเคารพนับถือกราบไหว้สวดมนต์ภาวนาสิ่งนั้นท่านจะคอยมาปกป้องคุ้มครองคุณในยามที่คุณหลับไม่ให้คุณเป็นอะไรไม่ให้ใครมารบกวนไม่ให้พลังงานที่ไม่ดีนะคะเข้ามาทำร้ายคุณในยามที่คุณหลับไหลท่านจะให้คุณหลับแบบพักผ่อนแบบเต็มที่นะคะ แล้วในยามที่ตื่นเหตุการณ์ที่เกิดฉับพลันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันตามถนนตามสถานที่ที่คุณไปผู้คนเยอะแยะไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเกิดขึ้นด้วยมนุษย์ตั้งใจทำหรือธรรมชาติท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะท่านก็อยากจะบอกคุณนะคะว่ามายานั่นก็คือท่านปกป้องคุณจากคนที่จะเข้ามานะคะช่วงนี้อาจจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาหลอกลวงมาต้มตุ๋นหรือเป็นมายาที่สร้างขึ้นภาพภายนอกดูเหมือนคนดีเป็นคนมีศีลธรรมเป็นคนมีเมตตาให้ระวังมากๆในช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะเป็นพลังงานของการที่ต่างคนต่างเอาตัวรอดต่างคนต่างเห็นแก่ตัวต่างคนต่าง ต้องการที่จะ หาที่ปลอดภัยให้กับตัวเองจนเลยคำว่าเผลอทำร้ายเผลอเบียดเบียนซึ่งกันและกันสิ่งนี้ท่านก็คอยกลั่นกรองมนุษย์เหล่านี้ออกจากตัวคุณเพื่อปกป้องคุ้มครองคุณนะคะคุณนะคะมีพลังงานพิเศษนั่นก็หมายถึงว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบปฏิบัติหรือคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการทำความดีนะคะคุณก็จะมีพลังงานของครูบาอาจารย์ที่ท่านคอยปกป้องคุ้มครองคุณปกป้องกายหยาบของคุณนะคะให้คุณอยู่ในสถานที่ปลอดภัยให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะคุณจะสามารถสัมผัสแล้วก็เชื่อมพลังงานกับท่านได้ด้วยพลังงานของธรรมชาติด้วยพลังงานของน้ำด้วยพลังงานบางอย่างที่เป็นพลังงานของ ความสงบนิ่งของคุณหรือเป็นพลังงานในสถานที่ที่คุณไปแล้วรู้สึกปลอดภัยในยามใดที่คุณมีความรู้สึกเงียบ เงียบหรือคุณต้องใช้ความคิดหรือใช้วาจานะคะคุณมักจะมีพลังงานของครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้ชายที่เป็นพ่อแก่แม่แก่หรือเป็นปู่ย่าตายายหรือเป็นเป็นฤาษีหรือเป็นใครสักคนหนึ่งนะคะที่ท่านนะคะคอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณนะคะท่านมีบางอย่างที่บารมีนะจะช่วยเหลือคุณในทางด้านคำพูดการสื่อสารการเจรจาแต่ไพ่ทำนายขึ้นมาแม่หมอก็คิดว่าเกี่ยวข้องกับการทำนายทายทักเช่นเดียวกันนะคะเป็นพลังงานที่ท่านจะให้ความแม่นยำแล้วก็ให้คุณสื่อสารนะคะสื่อสารบอกกล่าวในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้เตือนสติใครหลายๆคนนี่แหละค่ะเป็นพลังงานของท่านที่คอยปกป้องคุ้มครองแล้วอีกอย่างหนึ่งท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองไม่ใช่เฉพาะกายหยาบนะคะท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองให้คุณนะคะอยู่ในสถานที่อุดมสมบูรณ์นั่นก็หมายถึงไม่ขาดไม่แคลนนะคะ คุณนะคะสามารถอยู่ได้ในสถานการณ์ที่เกิดเหตุการณ์แบบฉับพลันขึ้นในชีวิต สิ่งนี้ล่ะค่ะที่ท่านคอยปัดเป่าแล้วก็ดูแลคุ้มครองคุณนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่สุดยอดมากๆค่ะ เป็นพลังงานที่ใหญ่มากๆ เป็นทั้งพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วแต่ว่าคุณนับถือศาสนาไหนสิ่งที่คุณศรัทธานั่นแหละค่ะที่ท่านนะคะคอยดูแลแล้วก็ปกป้องคุ้มครองคุณนั่นก็หมายถึงความดีนะคะความดีของคุณที่เชื่อมโยงสิ่งกับสิ่งที่คุณให้ความศรัทธานะคะท่านจะคอยปกป้องกายหยาบเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อกายหยาบของคุณเนี่ยเมื่อคุณทำความดีคุณอยู่ในศีลธรรมท่านก็จะรักและก็ทนุถนอมคอยดูแลเพื่อที่คุณจะได้ทำหน้าที่ของคุณต่อไปนะคะเมื่อคุณทำหน้าที่ของคุณได้สำเร็จบรรลุเป้าหมายบุญบารมีก็จะไปถึงท่านด้วยท่านก็จะได้รับบุญบารมีจุดนี้กับคุณแล้วคุณก็จะได้สร้างบุญบารมีช่วยเหลือใครหลายๆคนอีกเป็นพลังงานเยอะมากค่ะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งคนแก่มีทั้งผู้ชายแล้วมีทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะที่ท่านนะคะคอยวนเวียนมาปกป้องคุ้มครองคุณเพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่ท่านปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายทั้งมนุษย์ทั้งในยามหลับยามตื่นทั้งในการเดินทางไม่ว่าคุณจะไปไหนมาไหนท่านจะปัดเป่าสิ่งนี้ให้คุณนะคะแล้วป้องกันให้คุณนะคะ เหตุการณ์แบบไม่คาดฝันท่านก็จะคอยปกป้องปัดเป่าออกไปจากให้คุณนะคะเป็นพลังงานที่สุดยอดมากๆแม้กระทั่งในยามที่คุณมีปัญหามีความทุกข์ทุกนั้นเกิดจากอดีตทุกนั้นรู้สึกว่ามองหาเส้นทางไม่เจอว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอะไรได้คุณจะมีสติปัญญาเกิดขึ้นจะมีพลังงานหรือจะมีสถานการณ์นะคะเข้ามาช่วยเหลือให้คุณตัดสินใจให้คุณนะคะหาช่องทางออกได้โดยที่คุณก็ไม่สามารถที่จะ เชื่อเลยค่ะว่าเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่าถ้าคุณติดขัดในทางการเงินหรือปัญหาอะไรบางอย่างนะคะแต่สิ่งนี้นะคะสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าแม่หมออ่านมาแล้วจะเกิดขึ้นกับทุกคนในพลังงานนี้เน้นนั่นก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมแล้วก็ทำคุณงามความดีให้กับกายหยาบหรือกับตัวเองนั่นก็คือการไม่เบียดเบียนใครถ้าคุณมีศรัทธาในความดีคุณอย่ายึดติดนะคะบางคนมีความดีแต่เรายึดติดในความดีว่าตัวเองอาจจะมีพลังพิเศษบางอย่างอภินิหารบางอย่างแล้วโกรธแค้นใครเอาพลังงานจุดนี้ไปสาปแช่งใครอันนี้ก็ถือว่าไม่โอเคแล้วนะคะการที่เรายิ่งมีบารมียิ่งมีพลังงานหรือยิ่งมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาสิ่งที่เราควรจะทำเลยนั่นก็คือการปล่อยวางการปล่อยวางการมีเมตตาแล้วมีความหนักแน่นนะคะจะไม่มีการนินทาจะไม่มีการเปรียบเทียบจะไม่มีการให้ร้ายว่าร้ายจะไม่มีการอิจฉาริษยานะคะถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้คุณจะได้ถูกการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยดูแลคุณอย่างแน่นอนค่ะ เพราะพลังงานที่ดีๆจะดึงดูดครูบาอาจารย์ที่ดี ดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี พลังงานที่ไม่ดี เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น สิ่งหลายๆที่จะเกิดขึ้น ท่านจะไม่ให้เข้ามาก้ำกายในกายหยาบของคุณนั่นก็คือร่างของคุณนั่นแหละค่ะ ร่างของเรานะคะ กว่าที่เราจะมีได้อย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วย บางทีคนอื่นเขาป่วยในสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเราก็จะแคล้วคลาดนะคะ ท่านจะให้พยายามเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าสิ่งนี้คุณจะต้องสัมผัสเองนะคะอ๋อแล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านอยากจะบอกสื่อสารมาในยุคนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะเกิดขึ้นไหนดูสิท่านอยากจะบอกอะไรกับ โรคภัยไข้เจ็บที่จะตามมาในปีนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ระวังไว้ ศาสนา ไฟ สมาธิ โอ้ โรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้น ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ หรือเกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งนี้นะคะ จะมาเกี่ยวข้องกับไฟ ไฟนั่นก็หมายถึงเกี่ยวกับเลือด กับเลือดกับน้ำ น้ำอาจจะเป็นเชื้อโรค อาจจะติดเลือดเลือดเลือดนั่นก็หมายถึงว่าอาจจะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเกี่ยวกับระบบเลือดนั่นก็หมายการโรคติดต่อจากทางหายใจ นั่นก็หมายถึงอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยจากการสูดดม สิ่งนี้จะเป็นภัยนะคะแล้วก็จากความรักจากเพศสัมพันธ์โรคนี้จะติดตามมาจะมีโรคใหม่เกิดขึ้นซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับ สิ่งที่เรียกว่าผิดศีลธรรม ความรักสิ่งที่ไฟนะคะไฟราคาก่อให้เกิดโรคภัยโรคชนิดหนึ่งที่ติดต่อสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะคะจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะไปไหนมาไหนในที่สาธารณะนะคะการเข้าห้องน้ำอย่าลืมสิ่งที่เรียกว่าน้ำยาน้ำยาที่ล้างฆ่าเชื้อนะคะไปล้างมือไปเช็ดมือด้วยนะคะเพราะว่าในยุคนี้เป็นพลังงานของไฟขึ้นมาเลยค่ะไฟขึ้นมาท่านอยากบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บที่จะตามมาใน ใกล้จะสิ้นปีในยุคนี้ในช่วงนี้นะคะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากสี่ทิศทางสี่ทิศทางนั่นก็หมายถึงโรคจากความรักโรคจากเพศสัมพันธ์โรคจากการที่สัมผัสสัมผัสการจูบกอดรูปแล้วก็ไฟไฟนั่นก็หมายถึงเลือดระบบหายใจระบบหายใจนั่นก็ติดต่อได้ทางลมหายใจน้ำลายปากอาหารการกินอาหารการกินสิ่งนี้จะเข้าสู่ระบบ ปอดตับไตไส้พุงซึ่งจะทำให้หายใจติดขัดซึ่งจะทำให้ถ้าจะพูดง่ายๆก็อาจจะเกี่ยวกับโรคหวัดหรือจะเป็นอีกสายพันธุ์ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็จะเป็นช่องทางที่สามารถทำให้เราระบบธาตุน้ำดินลมไฟของเรามีปัญหาได้ง่ายเพราะฉะนั้นให้ระวังให้หลีกเลี่ยงนะคะถ้าช่วงไหนรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกไม่โอเคนะคะไม่โอเคมีอาการแบบไหนที่อยากจะบอกกล่าวเตือนนะคะ โอ้โห อ่อนเพลียเจ็บปวด อือหือ อาการนะคะอาการที่จะเกิดขึ้น คุณจะมีอาการที่รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวปวดหลังตามเส้นนะคะลุกไม่ขึ้นรู้สึกว่าไม่มีเรี่ยวแรง อันนี้นะคะให้คุณสังเกตให้ตัวเองนะคะรีบไปหาหมอไปตรวจระบบหายใจเพื่อป้องกันนะคะแล้วที่สำคัญนะคะสำหรับท่านผู้ชายนะคะหรือผู้หญิงก็ได้ เวลาเราเข้าห้องน้ำนะคะเข้าห้องน้ำระบบระบบ ระบบขับถ่ายระบบอะไรอาจจะติดต่อกันได้ในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยในสถานที่ที่คุณไปเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ให้นำสิ่งที่เรียกว่าเป็นแอลกอฮอล์หรืออะไรที่สามารถทำความสะอาดได้เพราะไข้เก็บ โรคภัยไข้เจ็บตัวนี้จะมาจากระบบไฟนั่นก็หมายถึงผ่านจากน้ำลายผ่านจาก กระแสเลือดผ่านจากลมหายใจนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วที่สำคัญจะทำให้คุณหายใจไม่ออกจะทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าแน่นหน้าอกเป็นภัยที่เป็นโรคภัยที่เป็นชนิดใหม่ที่เกิดขึ้นจะมากับน้ำดื่มน้ำน้ำดื่มน้ำกินต้องต้มให้สะอาดด้วยนะคะเพราะว่าจะตามมาด้วยเชื้อของน้ำค่ะโรคภัยไข้เจ็บตัวนี้จะมาจากน้ำนะคะมาจากน้ำมาจากการสื่อสารโอ้โห จะมาช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะช่วงหน้าหนาวโรคภัยตัวนี้จะมากับช่วงหน้าหนาว มาจากระบบน้ำสายน้ำน้ำดื่มน้ำกินแม้กระทั่งกระแสเลือดกระแสเลือดลมหายใจนะคะแล้วก็เพศสัมพันธ์นะคะเพศสัมพันธ์นั่นก็คือ ให้ระวังค่ะให้ระวังโรคแบบนี้จะเกิดขึ้นค่ะในช่วงนี้นะคะในช่วงนี้ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะเตือนนะคะ ขอคำแนะนำนะคะไพ่สรุปสามใบ พูดแม่หมอก็ <laughs> หายใจลำบากเหมือนกันนะเพื่อนๆ ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะแม่หมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกแล้วก็เตือนนะคะท่านอยากจะบอกว่า ทุกอย่างนะคะทุกอย่าง สิ่งนี้ขอให้เรานะคะมีสติมีสติอย่าหวาดกลัวอะไรมากเกินไป ถ้าเราทำความดีสิ่งดีๆก็จะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะแต่ก็ไม่ให้ประมาทเพราะว่ากายหยาบของเราตราบใดที่เรายังมีกายหยาบคำว่าโรคภัยไข้เจ็บต่อให้ท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองเราดีขนาดไหนเมื่อถึงวาระสิ่งที่เรียกว่ากรรมของเรานะคะกายหยาบเราก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองไม่ได้หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะดูแลเราในในทางด้านพลังงานที่มองไม่เห็นในทางด้านสิ่งที่เรียกว่าเป็นจิตวิญญาณแต่กายหยาบของเราท่านจะปกป้องเท่าที่ปกป้องคุ้มครองให้เราได้แต่เราก็ต้องพึ่งตนเองนะคะเพราะกายหยาบนั้นเราเป็นผู้ ดูแลอยู่แล้วอาบน้ำเล็บผมระบบหายใจอะไรการกินการดื่มการทานสำคัญมากๆให้ทานในสิ่งที่เป็นสีเขียวผักผลไม้นะคะช่วงนี้ผักผลไม้ข้าวโพดฟักทองอะไรทานเข้าไปเลยค่ะแต่ขอให้ล้างให้สะอาดนะคะสิ่งนี้จะหลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าทานเจได้ช่วงนี้รีบทานเลยค่ะอาหารเจสามารถที่จะ ภูมิต้านทานโรคที่แม่หมอเกี่ยวมาเมื่อกี้ระบบเลือดระบบหายใจนะคะจะสามารถสกัดได้จะทำให้พลังงานนะคะสามารถไม่ติดเชื้อโรคแบบนี้ได้ง่ายจากพลังงานการไอการจามนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะคะถ้าเราจะหลีกเลี่ยงพลังงานแบบนี้แล้วก็ให้เราดูแลร่างกายตัวเองนั่นก็คือการที่ทานอาหารเจถ้าเป็นไปได้นะคะทานผักผลไม้นะคะที่เป็นสีเขียวสีเหลืองนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญให้หลีกเลี่ยงสัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกด้วยนะคะสัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกเพราะว่าเขาอาจจะนำพลังงานหรือนำ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บบางชนิดมาด้วยในใน สถานการณ์ยุคหน้าหนาวหรือยุคที่กำลังจะมาเนี่ยแหละค่ะจะมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นจะมีโรคใหม่เกิดขึ้นจากสัตว์แล้วก็น้ำนะคะจากสัตว์แล้วก็น้ำแล้วก็จากการลมหายใจแล้วก็กระแสเลือดนะคะจากการมี มีอะไรกันอย่างนี้ล่ะค่ะนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าห้องน้ำอะไรก็ให้ระมัดระวังนี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะเตือนให้เราระวังนะคะเพราะว่าร่างกายกายหยาบของเราก็เป็นสิ่งของของเราเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยเราก็ต้องดูแลแล้วก็ปกป้องตัวเองนะคะเพราะสิ่งนี้เราต้องดูแลตัวเองก่อนแล้วท่านถึงจะช่วยเรานะคะนี่แหละค่ะในคำเตือนที่ท่านบอกในหัวข้อนี้ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเพราะเป็นไพ่รวมไม่ใช่ดูการส่วนตัวนะคะเพื่อนๆแม่หมอก็พยายามที่จะสื่อสารเตือนเท่าที่บอกได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลหรือวิตกมากจนเกินไปจงฟังแบบมีสติให้เราระมัดระวังเท่านั้นนะคะไม่ใช่ให้เรา หลงงมงายจนชนิดแบบต้องเอามาเป็นทั้งชีวิตนะคะ ทุกอย่างต้องผ่านการกลั่นกรองนะคะ ทุกอย่างต้องผ่านการกลั่นกรอง แล้วก็สติปัญญานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่หมอก็คงจะขอพอแค่นี้นะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เรานะคะ เดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรัก เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ